สวัสดีครับเพื่อนๆ กินข้าวเย็นกันครับ กวนเล็กน้อย วันนี้กินข้าวเย็นเวลาประมาณ 3 ทุ่มนะครับ <laughs> เนื่องจากว่าออกกำลังกาย ไปออกกำลังกายมานะครับ เพิ่งจะเสร็จ เพิ่งจะเลิกออกนะครับ เพราะว่าฝนมันตกนะครับ ฝนมันตกกวนเล็กน้อยก็เลยรอให้ฝนหยุด แล้วก็ไปออกกำลังกายครับ มื้อนี้เป็นต้มยำปลานิลครับ ต้มยำปลานิลครับ ก็กวนเล็กน้อยให้น้องชายไปตักมาที่บ่อนะครับ ไปตักปลานิลมาที่บ่อ เพราะว่ามื้อนี้อยากจะกินอะไรสดน้ำร้อนๆนะครับ น้องชายก็เลยไปตักปลานิลมานะครับ ตักปลานิลมา 3 ตัวนะครับ กวนเล็กน้อยก็ทำเป็นหม้อใหญ่เลยนะครับ ก็ไว้ที่บ้าน ไว้ที่บ้านด้วย แล้วก็มากินที่โรงงานมะขามด้วยครับ แต่ตอนนี้มีความรู้สึกว่าหิวมากครับ หิวแบบมากมายเลยนะครับ โอเคครับเพื่อนๆ เดี๋ยวกวนเล็กน้อยขอตัวกินข้าวก่อน เพราะรู้สึกว่าทั้งหิวทั้งเหนื่อยนะครับ ออกกำลังกายเสร็จ เพิ่งจะเสร็จมานะครับ วันนี้ก็ประสบความสำเร็จแล้วครับ วิ่งได้แล้ว 3 กิโลนะครับ วิ่งได้แล้ว 3 กิโล ก็ซิทอัพ 100 วิดพื้น 100 เตะกระสอบทรายข้างซ้าย 200 ข้างขวา 200 ตีเข่า 200 แล้วก็ต่อยกระสอบทรายอย่างเดียว 500 วันนี้ทำได้ครบหมดแล้วครับ ถือว่ากำลังกลับมาได้แล้ว ก็ยังเหนื่อยหอบหืดอยู่นะครับ ก็ยังเหนื่อยๆอยู่ แต่ก็ทำได้ตามเป้าแล้วครับ โอเคครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ